ง่ายๆเลยอะไม่ใช่ยากอะไรพุทธศาสตร์ไม่ใช่ ซับซ้อนนะฮะ ไม่ซับซ้อนฮะตามความเป็นจริงนะ ที่ท่านสอนเราทุกวันเนี่ยท่านสอนให้เราเข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดคือเตรียมตัวตายและเตรียมตัวเกิด
ครับ
ตายแน่นอนแล้วก็เกิดแน่นอนตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้ด้วย มีไม่มีใหญ่ขนาดไหนก็เอาอะไรไปไม่ได้อะ
ครับ
ได้เลยเอาไปแต่ความรู้สึกสุดท้าย สุดท้ายที่เราควบคุมธาตุไม่ได้เนี่ย
อืม
มันบีบเราเนี่ย โดยโลกโดยแก่โดยของมีคมอะไรก็ตามอะ สิ่งที่ทนไม่ได้ที่พระเจ้าท่านสอนนั่นแหละ คือทุกข์
ครับ
ไม่ใช่ทุกข์จากผัวทิ้งเมียทิ้งโดนโกงนู่นนี่นั่นไม่ใช่นะ ทุกข์จริงๆคือทุกข์ออกจากร่าง มันทนไม่ได้มันต้องออกไง ทีนี้ออกไปไปไหนล่ะ จะเกิดหรือไม่เกิดล่ะ ถ้าไม่เกิดก็ต้องฝึกอะ
อืม
ถ้าจะเกิดก็ต้องฝึกอะ เพราะมันต้อง ไปตามใจท่านบอกไม่ใช่ไปตามกรรม ทุกวันเมื่อก่อนเราไปตามกรรม เกิดมาในยุคนี้มารับเศษของกรรมแล้วก็ทำใหม่ กูอยากทำอะไรก็ได้ตามสภาพสังคมที่เกิดแหละ
ครับ
ทำดีก็ได้ทำไม่ดีก็ได้ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่าโลกวิญญาณมันเป็นยังไงในเรื่องโลกวิญญาณนี่ทุกโลกมนุษย์นะถ้าไม่ฝึกอะ อารมณ์เนี่ยเป็นหนึ่งนะ ทุกข์ก็คือทุกข์สุขก็คือสุขแต่มนุษย์เนี่ย มีหลายอารมณ์ เปลี่ยนได้อารมณ์ ออกจากร่างแล้วเปลี่ยนไม่ได้ฮะ ทุกข์ก็คือทุกข์สุขก็คือสุข
อืม
ถ้าออกอารมณ์เป็นทุกข์ล่ะ
ก็ไปตามคลื่นของความ
อายุของกรรมเท่าไหร่
ครับ
ตอนที่ทำในมนุษย์ มันคือจะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนความรู้สึกละ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะพูดถึง นี่คือตามสภาพของความเป็นจริงเพราะนั้นอย่าไปติดมากโลกนะ ไม่ใช่ไม่ติดนะ มีก็ต้อง ก็ต้องใช้นะพูดถึงแต่อย่าไปติด